ล้างทำสปาขัดเคลือบสีเรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota vios คันนี้ บอกเลยว่าสวยกริบคุณผู้ชมคันนี้นะนี่ได้สีเทาดำด้วยนะครับกรอบคมทุกอย่างบอกเลยว่าใสกิ๊กล้างทำสปาขัดเคลือบสีเรียบร้อยและพร้อมขายสุดๆคุณผู้ชมคันนี้ 1.5 ตัว E นะครับมาพร้อมล้อแม็กอัลลอยอย่างสวยนะฟิล์มติดแล้วเรียบร้อยรอบคันนะครับบอกเลยสภาพคันนี้กิ๊บกิ๊บใหม่ๆเลยพวงมาลัยนะครับตาโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับคอนโซลคมกริบเลยเบาะอย่างสวยอย่างแน่นอย่างตึงครับผมจับจองให้ทันนะเชื่อได้ว่าดูคลิปนี้จบนะครับตัดสินใจได้แน่นอนไปดูคลิปเต็มกันได้เลยครับผมมี Toyota vios นะครับมาใหม่สดๆร้อนๆคุณผู้ชมคันนี้บอกเลยว่าอย่างสวยนะครับราคาดีด้วยนะครับ 259,000 บาทเท่านั้นได้เป็น Toyota vios นะ 1.5 ตัว E คุณผู้ชม นี่ สภาพอย่างสวยเลยนะสีเทาดำนะครับหายากนะ ตัวนี้มาครบสมบูรณ์มากๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานนะ นี่ ล้อแม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานคุณผู้ชม สุดจะคุ้มนะครับ ซื้อในราคานะครับ 259,000 บาทนะบอกเลยว่าแจ่มมากๆเลยนะครับได้สีเทาดำด้วยเกินคำว่าคุ้มแน่นอนนะครับใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับจับจองให้ทันนะติดต่อเบอร์ทางด่วนๆได้เลยนะครับที่ 0986276862 นะครับบอกเลยคันนี้อย่างคุ้มราคาอย่างดีคุณผู้ชม 259,000 ผ่อนเรท 5,000 กว่าบาทนะโอ้โห84งวดนี่น่าจะ 4,000 ปลายมั้งคุณผู้ชมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องหรั่งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องหรั่งด้วยครับผมบอกเลยคันนี้ปี 15 ถือว่าคุ้มมากๆ 1.5 ตัว E นะราคาจ่ำจ๊ะเลยคันนี้นะครับ 259,000 บาทเท่านั้นเองและคันนี้ร้านทำสปาขัดเคลือบสีเรียบร้อยนะครับฝากระโปรงเนี่ยสันเหลี่ยมมุมรักยงรักยิ้มไม่มีให้เห็นนะกรอบโคมไฟหน้านะครับบอกเลยว่าใสกิ๊กนะครับตาโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับตัวสีเนี่ยครบเครื่องสุดๆนะครับสภาพอย่างดีคุณผู้ชมตะขงตะเข็บด้านข้างเนี่ยไม่มีรอยอ้ารอยแตกเลยล้อแม็กได้เป็นอัลลอยยางปี 2021 นะ แต่เนี้ยผมเปลี่ยนยางให้ใหม่นะใครมาจากช่องผมนะจัดให้เลยนะครับในส่วนของตัวโช้คเนี่ยแต้มสีโรงงานครบๆนะครับหล่อมากนะกระโหลกซุ้มล้อด้านในนะสวยกริบหมดเลย กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วนะครับสำหรับตัว 1.5E ฟิล์มติดแล้วเรียบร้อยรอบคันพร้อมกันศาสตร์ไปแบบครบๆนะครับ สำหรับภายในเนี่ยสวยสดงดงามนะครับราคาคันนี้ขายเพียงนะ 259,000 คุณผู้ชมดูภายในดิ โอ้โหนะเลี่ยมๆเลยนะครับผ่อนยูเรท 5,000 นะ เพิ่มจากผ่อนมอไซค์มาแค่ประมาณเท่าไหร่ 1,000-2,000 กว่าบาทอะคุณผู้ชมสุดคุ้มเลยนะครับแผ่นเพจเนี่ยระบุด้วยเครื่องถังปีผลิตชัดเจนนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยสภาพอย่างสวยเลยคุณผู้ชมดูภายในดิ เนี่ย นะครับ สุดคุ้มเลยนะครับผม สุดคุ้มเลยล้อแม็กอัลลอยยางดันลอปนะครับ ตัวนี้แม็กสวยมากนะครับ ไฟท้ายเนี่ยรอยแตกรอยร้าว รอยหักไม่มีให้เห็นนะ ตาโลโก้วีออสคมชัดนะครับ ตาโลโก้โตต้าตาโลโก้ตัว E มาแบบครบๆเลย ผมบอกเลยนะว่าสำหรับสีเทาดำนะครับ Toyota vios เนี่ยหายากมากนะครับ หายากมากแล้วยิ่งเป็นป้ายแดงเนี่ย รอต่ำๆใน2เดือน3เดือนเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าสีเนี้ยนะครับ จะไม่ได้มีการผลิตหรือสต็อกไว้ก่อนเนาะมันต้องมีการสั่งนะครับ ก็คือ pre-order ในการจองเข้ามา จัดไฟแนนซ์ผ่านเนี่ย ถึงจะแบบสั่งตัวรถได้นะ แต่เนี้ยคุณผู้ชมแบบว่าซื้อมาปั๊บนะ จองปุ๊บจัดไฟแนนซ์นะครับ ไม่เกิน3วันรับรถได้เลยนะผมมีให้เลยนะครับสำหรับสีเทาดำเนี่ยสวยมากนะครับ เนี่ยกิ๊บกิ๊บเลยคุณผู้ชม กิ๊บกิ๊บใหม่ๆเลยนี่ครับ หัวน็อตไม่มีแกะเลยเห็นไหมโครงสร้างด้านหลังนะครับผมเมคอาร์ตชัดเจนนะ นี่เป็นไงตะขงตะเข็บทุกอย่างดูดีมากคุณผู้ชม จับจองให้ทันนะ นี่ดูถัดท้ายดิตาโลโก้วีออสคมชัดนะครับ ในส่วนของตัวยางอะไหล่นะมีไปครบๆนะครับผมรอยซีลในหลุมยางอะไหล่เนี่ยครบเครื่องสุดๆนะครับ แท้เดิมโรงงานเลย งานสวยงานกริป งานใหม่อีกหนึ่งคันครับผม ไฟท้ายไม่มีรอยแตก รอยร้าวรอยหักเลยนะครับ หลังคาด้านบนนะครับเป็นคาตาลันเนาะอันนี้ไม่ใช่รอยบุบนะ อันนี้ช่วยเรื่องการทรงตัวของตัวรถนะครับ ซึ่งวิศวกรของโตต้าเนี่ยเขา เนี้ยบนะเรื่องการออกแบบนะครับ ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลย ภายในนะครับค่อนข้างสวยกว้างขวางนะอเนกประสงค์นะคุณผู้ชมสำหรับ Toyota Vios เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มันค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์เลยนะ ขับขี่ง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับเนื่องจากเป็นปี 15 เนาะ เลขไมล์นะครับอยู่ที่190,000 โลนะครับ ก็เทียบอยู่ก็จะอยู่ประมาณปีละ20,000กว่าโลนะคุณผู้ชมนะ ก็อยู่ใน rate มาตรฐานนะครับ แต่ว่าเราไม่กลับไมล์กอไมล์นะไม่ต้องห่วงนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับ ไปที่ราคาเนาะ259,000 ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับโตต้าวีออสไม่ต้องพูดถึงเรื่องเครื่องนะครับผมวิ่งได้เป็นล้านโลคุณผู้ชม คุ้มๆเลยนะครับสำหรับ Duo VTI นะครับผม พวงมาลัยสวยด้วยเห็นไหม เนี่ยสามก้านงามๆเลยคุณผู้ชมแอร์แบ็กไปครบๆนะครับ ใช้งานได้ปกติ เครื่องเล่นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับ แอร์ฉ่ำแอร์เย็นคุณผู้ชมคันนี้ หัวน็อตไม่มีแกะแล้วทั้งคันนะและภายในสวยกริบขนาดนี้ ไม่จับไม่จองอยู่ไหวเลยคุณผู้ชม งานดีมากนะครับ เก๊ใส่ของกว้างขวางพร้อมกระเป๋าโตโยต้าแท้ๆนะพวงมาลัยสวยกริบตาโลโก้โตโยต้าชัดเจนหมดนะม่านบังแดดนะครับ ตัวนี้ก็เปิดมามีกระจกนะสองฝั่งเนาะตัวนี้เป็นตัว E เอาฝั่งเดียวนะครับสำหรับฝั่ง คนขับนะจะมีกระจกนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ Vios ก็จะเป็นคุณผู้หญิงนะครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนั่งได้ขับได้เนาะสบายเลยนะครับ นี่สวยๆขับง่ายนะคุณผู้ชม การเร่งทรงเร่งแซงนะครับ วิ่งทางใกล้ทางไกลนะตอบโจทย์หมดเลยสำหรับ Toyota vios นะคุ้มๆนะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆเนาะ งานสวยขนาดนี้คัดเกรดแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าหายากแน่นอนนะครับ หายากแน่นอน ล้อแม็กสวยกริปยางนะครับ ปี 21 ทั้ง 4 ล้อ แต่ถ้าใครมาจากในคลิปนี้ ผมเปลี่ยนให้เลยนะครับ ยางใหม่เลยนะครับ 4 ล้อเลยคุณผู้ชม ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้จริงๆมีฝาปิดนะ เดี๋ยวนี้เราจัดการให้นะสำหรับฝาปิดนะครับ ก็เครื่อง4สูบคุณผู้ชมตัวนี้ Duo VTI นะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่ครับผม ตัวนี้ไฟแน่นเปี้ยไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้สุดจะคุ้มนะ สภาพดีนะ คันนี้คัดเกรดเองจริงนะครับ ก็เป็น แบตวันที่ 29 นะครับ เดือน 1เนาะปี 68 ก็ตกปีเดียว โอ้โห ไปต่ออีก 2-3 ปีคุณผู้ชมสำหรับแบตนะ ในส่วนของตัวโครงสร้างฝั่งก้งฝั่งแก้มสวยกริบครับผม ในส่วนของตัวคานเบ้าไฟหน้าคานกลางนะครับ หัวน็อตไม่มีกระดิกเลยนะครับผม นี่สวยงามนะสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบนะครับ นี่หัวน็อตคมกริบหมดนะ ในส่วนของตัว สติกเกอร์มอกนะครับติดมาครบหมดฝั่งก้งฝั่งแก้มนะครับ สวยกริบคุณผู้ชม ตัวนี้ฝากระโปรงมีรอยแกะแล้วนะแต่ตัวนี้น่าจะเป็นรอยแกะจากศูนย์นะครับ แค่ตัวมุมเฉยๆน่าจะเป็นการ เขาเรียก อะไรอะ รอบคัน เคลมรอบคันนะเนาะสำหรับตัวประกันนะครับ ก็จะมีบ้างอยู่แล้วคุณผู้ชมสำหรับฝากระโปรงนะ10 ปีถ้าไม่เคลมเลยเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับ ต้องมีบ้างนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่โดนหินโดนแมลงนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ก็เป็นส่วนเนี้ยก็จะมีการเก็บทำสปาล้างขัดเคลือบสีกันเป็นปกตินะครับสำหรับรถเข้าศูนย์ตลอดนะคุณผู้ชมนะอันนี้เป็นรถหน่วยงานแน่นอนนะผมไม่ต้องห่วง ก็คือไม่กลับสีไม่กอไม้นะครับ แล้วก็ตรงไหนมีตำหนิแจ้งชัดเจนแน่นอนนะครับ ก็คันนี้เป็นรถที่ผมคิดว่าคุ้มอีกหนึ่งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในรอบคันเนาะสภาพค่อนข้างสวยและได้สีเทาดำด้วย เอาไปใช้กันคุ้มๆครับผม สภาพดีคัดเกรด A แน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะครบถ้วน เจอกันใหม่แน่นอนคุณผู้ชมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะที่ดูมาจนจบนะครับฝากเจ้า Toyota vios 1.5 ตัว E คันนี้ไว้ด้วยนะครับราคาค่อนข้างสวย 259,000 บาทเท่านั้นเองนะได้ปี 2015 ด้วยสีเทาดำอย่างเรียมอย่างใหม่คุณผู้ชม จับจองกันให้ทันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวหรั่งขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่แน่นอนในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ